สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเมลอนอีกแล้วพี่น้อง เมลอนอันนี้คือเป็นรอบสองเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นลูกโอดโปดเอดเปดนี่พี่น้อง แม่นเบิด อันนี้คือเมลอนรอบที่สองของสาวบัวปลูกเนาะพี่น้อง อันนี้คืออายุอยู่ที่ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ กะสิประมาณหน้าตากะสิประมาณแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวบัวบ่ได้อัปเดตตั้งแต่ทีแรกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าเมลอน เพราะว่ารอบแรกนี่สาวบัวสิอัปเดตทุกสัปดาห์เนาะ แต่ว่าสำหรับรอบนี้เนาะพี่น้อง ก็คือเว้าง่ายๆ คือว่าพอมีประสบการณ์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็รู้สึกว่าผลงานมันก็เริ่มสิดีขึ้นเรื่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง สาวบัวก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับรุ่นที่สองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเลยว่า รอบที่สองของสาวบัว ผลงานเป็นแบบใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งแต่ละลูกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่เนาะพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ว่า หลังจากที่สาวบัวปลูกผ่านไปแล้วรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง รอบที่สองนี่สาวบัวบอกเลยว่าการปลูกเมลอนนี่บ่ได้ยากอย่างที่เฮาคิดพี่น้อง ถ้าผู้ใดคิดอยากสิปลูกพี่น้อง สาวบัวแนะนำให้ลองเลยพี่น้อง ลองในวิธีที่เฮาเข้าใจพี่น้อง เฮาอย่าไปตามคนอื่น เฮาเฮ็ดแหวกแนวคนอื่นไปเลยพี่น้อง นี่ล่ะคือจั่งสาวบัวนี่ สาวบัวก็บ่เอาแนวที่หลายๆคนเว้า หลายๆคนบอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวแหวกแนวเลย เอาแบบว่าเฮาเข้าใจแบบใดเฮาก็เอาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ผลลัพธ์ออกมาก็สิประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือเป็นเมลอนปลอดสารเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มันปลูกง่ายๆ พี่น้อง ปลูกง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เฮาปลูกถั่ว ปลูกแตง ปลูกอิหยังแบบใดกะ อันนี้ก็แบบกันพี่น้อง แบบเดียวกันเลย บ่ต้องไปแบบว่าเห็นคนอื่นเขาบอกว่ายากจั่งซี้จั่งซั้น เฮาอย่าไปตามพี่น้อง เฮาอย่าไปตาม เฮาเอาในแบบของเฮาเองเลยเนาะ ฉบับของเฮาเองเลย เฮาบ่ต้องไปแบบว่า เห็นคนอื่นเขาว่าต้องใส่นั่นโน่นนี่พี่น้อง เฮา คือบางทีนี่เฮาบ่ต้องไปตามคนอื่นเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาคิดแบบใดเฮาเลยเฮ็ดลงไปก่อนพี่น้อง แล้วเฮาสิฮู้วิธีเองเนาะว่า เฮาเฮ็ดแบบนี้ มันดีหรือมันบ่ดี ถ้ามันบ่ดี เฮาก็ปรับเปลี่ยนแค่นั้นเองพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปย้านว่าถ้ามันผิดมามันสินั่นนู่นนี่ บ่พี่น้อง การที่เฮาได้ลงมือเฮ็ด ถือว่าเป็นการทดลอง ถือว่าเป็นการทดลองแล้วก็เป็นการพิสูจน์เนาะพี่น้อง ว่าสิ่งที่คนอื่นเว้ามามันจริงหรือมันบ่จริงเนาะพี่น้อง นี่ล่ะคือจั่งสาวบัวนี่ล่ะ คือเฮาต้องกล้าเฮ็ด กล้าลอง กล้าลงมือทำพี่น้อง เฮาจั่งสิเห็นผลแล้วก็ฮู้ผลเนาะว่ามันยากหรือมันง่ายหรือว่ามันเป็นแบบใด นี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือเป็นรอบที่สองของการปลูกเมลอนเนาะพี่น้องเนาะ คือสาวบัวบอกได้เลยว่าการปลูกเมลอนนี่เป็นเรื่องง่ายๆ พี่น้อง ไผก็ปลูกได้พี่น้อง สาวบัวบอกได้เลยว่าไผก็ปลูกได้ เพราะว่าสาวบัวปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเนาะพี่น้อง คือปรุงดิน ปรุงดินให้ดีพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากฮู้สูตรปรุงดิน ย้อนเข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆ ของสาวบัวได้เลย คือสูตรนั่นเลยพี่น้อง หลังจากที่ปรุงดินให้ดีเรียบร้อยพี่น้อง ปลูกลงไปบัดทีนี้ นี่ล่ะ สาวบัวก็บ่ได้ใส่หยังเพิ่มเติมพี่น้อง หลังจากที่ปลูกแล้วนี่ก็คือปล่อยเลยพี่น้อง หดน้ำอย่างเดียว แค่นั้นแหละ คือมาหดน้ำตอนเช้าตอนแลงเท่านั้นพี่น้อง เห็นบ่ ก็คือก็สิมีอีกช่วงเวลาอีกที่แบบว่าตอนผสมเกสรอิหยังอันเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง สาวบัวอยากให้พี่น้องลองเบิ่งเนาะ อย่าให้แบบว่าบ่อยากให้ย้านหั้นนะพี่น้อง คืออยากให้ลงมือเฮ็ดก่อน แล้วจั่งเฮาจั่งฮู้ว่าปัญหาที่เฮาสิเกิดขึ้น หรือว่าเฮาสิพ้อนี่ เฮาสิพ้อปัญหาใดเนาะพี่น้อง แล้วเฮาจั่งสิฮู้วิธีแก้เนาะ ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮ็ด เฮาสิบ่มีทางฮู้เนาะ นี่คือสาวบัวก็สิพาทุกคนมาเบิ่ง แล้วก็อยากฝากไว้นำเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่มักแล้วก็อยากลองเนาะพี่น้อง สาวบัวบอกได้เลยว่าลองได้เลย ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะ จั่งใดกะฝากเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบนำเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตาม เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดกะขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อ สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ บ่ว่าสิเป็นอยู่ทางลาว ทางไทย ทางทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบพระคุณเนาะ ขอบพระคุณจากใจจริงเนาะพี่น้องเนาะ